สวัสดีค่ะ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่ ศาลาธรรมคลองหลวง และพี่น้องวังยาวที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม คศ สองศูนย์สองสาม วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันนะคะพี่น้อง เราจะอ่านพระคำเยเรมีย์บทที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า ร่วมกับดำกยาศินีคำศรีจันทร์ ขอเชิญพี่น้องร่วมกันอ่านเลยนะคะ
จงตั้งธงไว้บนแผ่นดินโลก จงเป่าเขาสัตว์ท่ามกลางประชาชาติทั้งหลาย จงเตรียมประชาชาติทั้งหลายไว้ทำสงครามกับมัน จงเรียกราชอาณาจักรต่อไปนี้มาสู้กับมัน อารารัต มินนี และอัชเคนัส จงตั้งแม่ทัพไว้ต่อสู้มัน จงนำม้าขึ้นมาเหมือนฝูงตั๊กแตนเกลื่อนกลาด จงเตรียมบรรดาประชาชาติมาทำสงครามกับมัน คือเตรียมบรรดากษัตริย์แห่งมีเดีย พร้อมทั้งพวกข้าหลวงและเจ้าหน้าที่ทั้งหมด และทุกแผ่นดินที่ขึ้นแก่มีเดีย แผ่นดินสะเทือนสะท้านและบิดตัวอย่างเจ็บปวด เพราะบรรดาพระประสงค์ของพระยาเวห์ต่อบาบิโลนก็ตั้งมั่นอยู่ ที่จะทำให้แผ่นดินบาบิโลนเป็นที่ร้างเปล่า ปราศจากคนอาศัย นักรบแห่งบาบิโลนหยุดรบแล้ว พวกเขาค้างอยู่ในที่กำบังเข้มแข็งของเขา กำลังของเขาถอยเสียแล้ว เขาทั้งหลายกลายเป็นเหมือนผู้หญิง ที่อาศัยของมันก็กำลังลุกไหม้ และดานประตูของมันก็หัก นักวิ่งคนหนึ่ง วิ่งไปพบนักวิ่งอีกคนหนึ่ง ทูตคนหนึ่งวิ่งไปพบทูตอีกคนหนึ่ง เพื่อทูลกษัตริย์แห่งบาบิโลนว่า เมืองของพระองค์ถูกยึดไว้ทุกด้านแล้ว ท่าลุยข้ามก็ถูกยึดแล้ว เครื่องป้องกันก็ถูกไฟไหม้ และบรรดาทหารก็ระส่ำระสาย เพราะพระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ประชากรแห่งบาบิโลนก็เหมือนลานนวดข้าว ณ เวลาที่มันถูกเหยียบย่ำ อีกสักประเดี๋ยว เวลาเกี่ยวก็จะมาถึงมันแล้ว ให้ชาวเมืองซิโยนพูดว่า เนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนได้ทรงกลืนกินข้าเสียแล้ว พระองค์ทรงขย่ำข้า พระองค์ทรงทำให้ข้าเป็นภาชนะว่างเปล่า พระองค์ทรงกลืนข้าดังมังกร พระองค์เสวยของอร่อยของข้าจนเต็มท้อง และพระองค์ทรงไล่ข้าออกไป ให้ชาวซีโยนกล่าวว่า ความทารุณที่ได้ทำแก่ข้าและแก่ญาติของข้าจงตกเหนือบาบิโลน ให้เยรูซาเล็มกล่าวว่า ให้คนเคลเดียรับผิดชอบที่ทำให้โลหิตของข้าตก
พวกเราได้อ่านพระวจนะคำของพระเจ้า กันแล้วนะคะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพี่น้องคะ และใน พระคำที่เราได้อ่านกันไปนี้ ดำขอตั้งชื่อ ว่า อย่าเป็นศัตรูกับพระเจ้า การที่เราทำบาปก็ถือว่า เราได้เป็นศัตรูกับพระเจ้า ในสิ่งที่เป็นความผิดความบาปนั้น หากเราไม่ได้ตั้งใจ ให้เรารับ สารภาพความผิดความบาปนั้นๆเสีย เมื่อเรารู้ตัว อย่าปล่อยให้ความผิดบาปนั้นเนิ่นนานเกินไป ให้รีบกลับใจใหม่ ให้ไวที่สุด และอย่าทำอีกค่ะ เราที่เป็นลูกของพระองค์ ให้เราตระหนักและสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่า สิ่งที่เราทำนั้นถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือเปล่า หรือว่าสิ่งที่เราทำนั้นเสื่อมพระสิริของพระองค์หรือไม่ ถ้าสิ่งนั้นไม่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ให้เรารีบกลับใจโดยเร็ว อย่าให้เหมือนพวกบาบิโลน พวกบาบิโลนที่ทำให้พระองค์ทรงโกรธ และพระองค์ทำลายล้างพวกบาบิโลน เพราะถ้าเป็นศัตรูกับพระเจ้าจะมีแต่ความหายนะ และข้อพระคำที่ดำประทับใจที่สุดก็คือข้อ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นี้ ว่าด้วยว่า แผ่นดินสถานสะเทือนและบิดตัวอย่างเจ็บปวด เพราะบรรดาพระประสงค์ ของพระยาเวห์ต่อบาบิโลนก็ตั้งมั่นอยู่ ที่จะทำให้แผ่นดินบาบิโลนเป็นที่ร้างเปล่า ปราศจากคนอาศัย นักรบแห่งบาบิโลนหยุดรบแล้ว พวกเขาค้างอยู่ในที่กำบัง เข้มแข็งของเขา กำลังของเขาถอยเสียแล้ว เขาทั้งหลายกลายเป็นเหมือนผู้หญิง ที่อาศัยของมันก็กำลังลุกไหม้ และดานประตูของมันก็หัก นักวิ่งคนหนึ่งวิ่งไปพบนักวิ่งอีกคนหนึ่ง ทูตคนหนึ่งวิ่งไปพบทูตอีกคนหนึ่ง เพื่อทูลกษัตริย์แห่งบาบิโลนว่า เมืองของพระองค์ถูกยึดไว้ทุกด้านแล้ว ถ้าลุยข้ามก็ถูกยึดแล้ว เครื่องป้องกันก็ถูกไฟไหม้ และบรรดาทหารก็ละสำละสาย นี่แหละค่ะพี่น้อง คนที่คิดเป็นศัตรูกับพระเจ้า ก็จะพบกับความหายนะ ทั้งกษัตริย์แห่งบาบิโลน และทหารก็ถึงจุดอวสาน ดำขอย้อนไปในพระคำเยเรมีย์บทที่ สี่สิบเก้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด ก็ยังกล่าวไว้ว่า แผ่นดินโลกจะสั่นสะเทือน เพราะเสียงที่มันล้ม เสียงคร่ำครวญของเขาจะได้ยินถึงทะเลแดง พี่น้องคะ ถ้าพระเจ้าทรงโกรธดูสิคะว่าพระเจ้าจะกระทำให้พินาศ เห็นไหมคะ เป็นศัตรูกับพระเจ้ามีแต่ความหายนะทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วพระคำข้อ สามสิบสาม สามสิบสี่ เพราะพระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ประชากรแห่งบาบิโลนก็เหมือนลานนวดข้าว ณ เวลาที่มันถูกเหยียบย่ำ อีกประเดี๋ยวเวลาเกี่ยวก็จะมาถึงมันแล้ว และในข้อ สามสิบสี่ ให้ชาวเมืองซิโยนพูดว่า เนบูเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลน ได้ทรงกลืนกินข้าเสียแล้ว พระองค์ทรงขย้ำข้า พระองค์ทรงทำให้ข้าเป็นภาชนะว่างเปล่า พระองค์ทรงกลืนข้าดังมังกร พระองค์เสวยของอร่อยของข้าจนเต็มท้อง และพระองค์ทรงไล่ข้าออกไป ในพระคำอิสยาห์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สิบ ก็ได้กล่าวไว้เช่นกันว่า ท่านผู้ถูกนวด และผู้ถูกฝัดล่อนของข้าเอ๋ย สิ่งที่ข้าได้ยินจากพระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอล ข้าก็บอกกับพวกท่าน พี่น้องคะ พระคำที่เราได้อ่านกันนี้ ได้ข้อคิดอะไรกันบ้างคะสำหรับพระคำสำหรับดำสิ่งที่ดำได้ก็คือ อย่าให้เราเดินในทางที่ตรงกันข้ามกับพระเจ้า เพราะถ้าเราดื้อคิดว่านิดเดียวนะไม่เป็นไรหรอกนะ นั่นหมายความว่าเราได้เดินตรงข้ามกับพระเจ้าแล้ว ขออย่าให้เราได้ทำบาปเลย ความบาปก็คือศัตรูของพระเจ้าค่ะ พวกเราไม่อยากเป็นเหมือนพวกบาบิโลน หรือพวกอิสราเอลเลย หรือคนเคนเดียเลยนะคะ เราอยากเป็นลูกพระเจ้า เป็นลูกที่รักของพระเจ้า และหากเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า พระเจ้าก็จะอวยพรเรา อวยพรลูกของพระองค์ และใครทำร้ายลูกของพระเจ้า พระเจ้าได้บอกไว้เสมอว่า การแก้แค้นเป็นของพระองค์ ซึ่งเราไม่ต้องไปเคืองแค้นใคร ให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของพระเจ้า ให้เราอวยพรเขา ให้เราอภัยเขา การให้อภัย เป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาที่สุด สิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยในลูกของพระองค์ ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะคะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้า พวกเราขอบพระคุณพระองค์ ในพระคำเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ ที่ได้สอนพวกเราให้เป็นลูกที่น่ารักของพระองค์ และให้เราปฏิบัติอยู่ในทางของพระองค์ เพื่อพระองค์จะอวยพรลูกของพระองค์ จะไม่ทำลายล้างเหมือนพวกบาบิโลนที่ชอบเป็นศัตรูกับพระเจ้า ให้พวกเราอธิษฐานด้วยการขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในเฝ้าเดี่ยวครั้งต่อไปนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ